สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ส่งต่อพอได้รู้ข่าวน้องลีโออธิป น้องลีโอมีโพสต์อยู่สามโพสต์โพสต์แรกหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวน้องส่งกำลังใจให้ทุกคนมีข้อความว่า
เหตุเกิดแผ่นดินไหวขอให้ผู้ประสบภัยพิบัติปลอดภัยนะครับ
โพสต์ต่อมา
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย และขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน และทุกท่านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ขอให้ผู้ที่ยังสูญหายได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว และขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลีโอและแฟนคลับ ก็เป็นอีกหนึ่งความมีน้ำใจของน้องลีโอและแฟนคลับน้องลีโอนะครับ
และโพสต์ที่สามเป็นโพสต์แรกในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมน้องมีโพสต์
เจอกันครับ
ในงานประจำปีปิดทองหลวงปู่ครื้นอมโร ณ วัดเทพคีรีวงศาราม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ